สวัสดีครับผมพีทนะครับจากช่องตามผมลงทุน Crypto ครับวันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำเราจะมาวิเคราะห์ในส่วนของตัวสถานะคลื่นรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันจันทร์นี้นะหลังจากที่ผมได้อัปเดตมุมมองของคลื่นในภาพใหญ่ไปแล้วน่าจะเมื่อเดือน2เดือนก่อนเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตเพิ่มเติมกันนะครับ ก็ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าราคาทองคำมันมีโอกาสขึ้นได้อยู่เนี่ยสอดคล้องกับมุมมองของขา E หรือว่าขาพอดีขา D หรือว่าขาคลื่น4ที่ยังไม่จบเดี๋ยวเรามาอัปเดตมุมมองของสถานะคลื่นเพิ่มเติมกันนะครับรวมถึงไอเดียในการเทรดของวันจันทร์นะครับก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มเทรดด้วยกันนะครับสามารถกดคำว่าแสดงเพิ่มเติมมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับจะมีในส่วนของเนื้อหาเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของช่องทางการติดตามนะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยในกลุ่มของ LINE พูดคุยแผนเนี่ยสามารถทักเข้ามาได้ในส่วนของตัวตรงนี้ครับจะเป็น LINE กลุ่มที่เราใช้พูดคุยแผนอัปเดตสถานะคลื่นของทองคำแล้วก็ Crypto กันใครที่อยากได้มุมมองไอเดียในการเทรดต่างๆนะครับแล้วก็รวมถึงมีเพื่อนแชร์มุมมองในการเทรดก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้ตัวนี้ก็คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมก็ลองสอบถามทางแอดมินได้นะครับประมาณนี้ก็อยากให้เข้ามาอยู่ด้วยกันนะใครที่เทรดอยู่แล้ว นะครับ ทีนี้กลับมาอัปเดตมุมมองของ สถานะคลื่นของตัวทองคำกัน อันนี้ในส่วนของตัวกราฟเนี่ยผมเปิดเป็นกราฟ 3M เลยเพราะว่าทองคำเนี่ยมันมีมานานแล้ว ในส่วนของโครงสร้างในภาพใหญ่เราจะพูดไปอิงเคสที่มันเป็นไปได้นะครับสักประมาณที่ผมเห็นนะน่าจะ ที่เคยพูดไปน่าจะประมาณ 2-3 เคสอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เคสที่1นะครับในภาพใหญ่นะครับถ้าเรา drop กราฟมาดูโครงสร้างตั้งแต่จุดเริ่มต้นของทองคำเลยตั้งแต่นู่นเลย 1970 นะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ราคามีอะไรเพิ่มเติมบ้างสิ่งที่เราเห็นก็คือ ราคาของทองคำเนี่ยเป็นเทรนชัดเจนนะครับเป็นเทรนชัดเจนเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะตั้งแต่อดีตมาเนี่ย อาจจะมี sideway บ้างแต่ก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากกราฟด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะเห็นว่าตัวนี้อาจจะเป็นคลื่น1ได้เลยครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นคลื่น2นะครับตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น 3x ที่เราเคยตามกันอยู่แล้วตัวนี้อาจจะเป็นคลื่น4ที่จบแล้วกำลังขึ้นคลื่น5ไอเดียที่1ก็คือเรากำลังตาม wave 5นะครับ ตอนนี้เรากำลังตาม wave 5ซึ่ง wave 5เนี่ยก็แบ่งโครงสร้างย่อยออกเป็นคลื่น1น้อย2น้อย3น้อย แล้วก็4น้อยหรือเปล่าแล้วกำลังขึ้นคลื่น5หรืออาจจะเป็นคลื่น4ที่ยังไม่จบอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปไล่ดูโครงสร้างย่อยกันอีกทีนึงนะครับทีนี้ในโครงสร้างในมุมมองถัดมาก็คือ ถ้าเราดูจากกราฟอันนี้ผมพูดถึงกรณีที่ทองคำเป็นเทรนนะจะไม่ได้พูดถึงโครงสร้าง sideway ในภาพใหญ่นะแต่อันนี้เราพูดถึงเทรนก่อนเพราะว่าโครงสร้างของราคายังมีการยก high ยก low ยก high ยก low ตลอด นะครับเพราะฉะนั้น อีกมุมมองหนึ่งก็คือกรณีที่เกิดว่า กรณีที่2ก็คือมันยังไม่ได้ขึ้นใน wave 5หรอกก็คือขึ้น4นะครับยังไม่จบนะครับอันนี้ยังไม่จบ ยังไม่จบก็คือตรงเนี้ยอาจจะเป็นแค่ ขาใดขาหนึ่งของคลื่น 4 ซึ่งอาจจะเป็นแค่ขา E แล้วอาจจะเป็น B รูปแบบของ regular flat แล้วก็อาจจะมีขา C เพื่อจบขึ้น 4 แล้วค่อยวิ่งขึ้น5 ก็ได้ นะครับไอเดียที่2นะครับอันนี้ก็จะ ให้น้ำหนักของเคสนี้ก็เดี๋ยวเราต้องรอดูชุดย่อชุดนี้แหละว่ามันจะมีการย่อแรงหรือตื้นขนาดไหนแต่ที่สังเกตก็คือถ้าในเรื่องของกฎการสลับ orientation rule ของ Elliott Wave เนี่ยถ้า2เนี่ยเป็น flat แล้วเนี่ย2เป็น flat แล้ว 4 ก็ไม่ควรจะเป็น flat นะครับ 4 จะต้องเป็นในรูปแบบของ triangle หรือว่า zigzag แทนนะครับซึ่งตอนเนี้ย เราจะสังเกตเห็นว่าขา B เนี่ยมันมี high สูงกว่าคลื่น3เห็นไหมก็แปลว่ามันจะอยู่ในรูปแบบของ flat เพราะฉะนั้นเนี่ย2เนี่ยยังไม่ชัวร์นะว่า2เนี่ยคือ triangle หรือเปล่าหรือว่า ในรูปแบบของ การเก็บของในรูปแบบของ large X wave นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะโอเคมันอาจจะเข้าสู่กฎการสลับได้อยู่มุมมองนี้ผมก็เลยมองว่ายังไม่สามารถตัดทิ้งได้แต่ก็ ต้องมาลุ้นแล้วก็ตามกันต่อตรงชุดขาลงตอนนี้ส่วนตัวนะถ้าเทียบ2เคสเนี่ยผมให้น้ำหนักถ้า10คะแนนเนี่ยอาจจะให้น้ำหนักของเคสที่1เนี่ย9คะแนนถึง8คะแนนมีโอกาสที่จะใช่ เคสนี้อาจจะให้น้ำหนักประมาณ8หรือ7คะแนนเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าคะแนนจะมากกันน้อยก็คือกราฟจะส่งสัญญาณมาเองนะครับไอเดียที่3นะครับ ก็คือกรณีถ้าเกิดว่าในภาพใหญ่นะครับชุดเนี้ยโครงสร้างของเทรนชุดเนี้ย ราคานะครับ ยังไม่ได้เกิดในส่วนของเป็น non แทนก็คือไม่ได้ขึ้นเป็นรูปแบบของ impulse นะขึ้นเป็น non แทนซึ่งเคสเนี้ย ก็ให้น้ำหนักน้อยเหมือนกันนะก็คือ A นะครับ B C X นะครับอาจจะเป็น channel อย่างเงี้ย เนี่ยเป็นเทนอย่างเงี้ยพอในภาพเนี้ยเราตีเป็น channel ใช่ไหม A B C X อันนี้คือขา A แต่ขา A เนี่ยสัดส่วนก็คือ ต้องใกล้เคียงกับขา C นะ หรืออาจจะเทียบกับ A ก่อนหน้าก็ผมก็พอรับได้นะแต่มันดูสั้นๆไปหน่อยนะครับแล้วก็ B แล้วก็ C แต่ที่บอกว่ากฎของ non เนี่ยมันมีความยืดหยุ่นนะครับ มันมีความยืดหยุ่นอันนี้คือไอเดียที่3ก็คือ non standard ขา A แต่ส่วนตัวเนี่ยขอตามมุมมองของเคสที่1ก่อนนะเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับถ้ามันเปลี่ยนแปลงเนี่ยไอเดียที่2ก็จะตามมาส่วนไอเดียที่3เนี่ยยังเป็นน้ำหนักในการตามอาจจะให้แค่6นะครับหรืออาจจะให้แค่5เพราะว่า ดูความน่าจะเป็นแล้วมันน้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการที่เราอาจจะมาใช้ในช่วยในการเคาะหรือตัดสินใจก็ได้ใครที่ยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันจะเป็นคลื่นไหนเนี่ยก็ลองให้คะแนนมันดูเพื่อจะได้ ง่ายในการวิเคราะห์ ทีนี้เดี๋ยวเรา drop มาดูโครงสร้างย่อยของชุดนี้กันถ้าเรามองเนี่ยอย่างที่ผมเขียนในชุดสีฟ้าว่าเรามองว่าตอนนี้เป็นคลื่น1ตอนนี้เป็นคลื่น2ตอนนี้คือคลื่น3นะครับตอนนี้คือคลื่น4แล้วตัวนี้ก็คือคลื่น5ของ wave 5ถ้าเราตาม wave 5ใช่ไหมในดีกรีที่1 wave 5ใหญ่ ดีกรีที่1นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อน ดีกรีที่1เราตาม wave 5 ดีกรีที่2นะครับ ดีกรีที่2ดีกรีที่2ตอนนี้มันมีความก้ำกึ่งอยู่นะครับในชุดของสีฟ้าเนี่ยก็คือขึ้น4อยู่ที่ว่าขึ้น4จบหรือยังหรืออาจจะขึ้นคลื่น5ของ5ไปแล้วนะครับใครจะตามแบบไหนก็ได้ไม่ผิดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอให้กราฟเฉลยนะครับซึ่งตอนนี้4จะไม่จบได้อยู่เคสเดียวคือ triangle คือ A B C D E อาจจะเป็นแบบนี้แล้วก็ขึ้นอันนี้ได้ครับถ้าเกิดกรณี4ยังไม่จบ แต่ส่วนตัวอันนี้ขอตามไปทีละ step ก็คือมองว่า4เนี่ย จบแล้วนะครับ จบแล้ว เรากำลังขึ้นขา5แต่แล้วอีกเคสหนึ่งเคสนี้สามารถขึ้นเป็น non ได้อีกเหมือนกันนะก็คือ อาจจะเป็น A B C X แล้วก็ A B C ได้อีกนะครับอันนี้อีกมุมมองหนึ่งเพราะฉะนั้นแค่ตรงโครงสร้างย่อยของชุดเนี้ยเราก็แบ่งออกได้3มุมมอง3ไอเดียอย่างน้อยแล้วนะอาจจะมีไอเดียมากกว่านี้อีกนะแต่เราไม่ได้พูดถึงนะครับเอาไอเดียที่ มีความน่าจะเป็นก่อนนะครับแล้วก็เห็นชัดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่เราดูตรงเนี้ย แล้วแต่มุมมองเลยครับไม่ว่าจะเป็นเคสที่เป็น non นะครับ x ก็คือสนับสนุนในการขึ้น A B C อาจจะขึ้นได้ไกลกว่าด้วยแล้วก็เคสที่4ก็ support ในการขึ้นขาที่5ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น wave ของคลื่น5เองเนี่ย ถ้ามองว่า4จบตรงเนี้ยก็คือคลื่น5ก็ support ในการขึ้นอยู่แต่อาจ upside มันอาจจะน้อยเพราะมันเป็นปลายเทรน นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรามาเทียบดูถ้าตรงนี้อย่างที่ผมบอกถ้าตรงนี้เป็นแฟลตใช่ไหม ตรงนี้เหมือนจะเป็นแฟลตหรือเปล่าเพราะว่า2เนี่ยเก็บของ retest ค่อนข้างลึกนะครับเข้าข่ายของแฟลตนะครับ <coughs> ขออภัยครับ เข้าข่ายของแฟลต เท่าที่ดูจากกราฟเนี่ย ถ้า2เป็นแฟลตนะครับ4มันก็ไม่ควรจะเป็นแฟลตเพราะฉะนั้น4ต้องออกได้ทางเดียวคือ triangle zigzag เนี่ยก็ไม่ใช่แล้วเพราะว่า ถ้าเป็น A B ขา B เนี่ยมันเกิน 61.8% ไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะเป็นได้เคสเดียวก็คือ triangle ถ้ากรณีถ้าเกิด4จะไม่จบนะ แต่ถ้าจบแล้วอ่ะ จบแล้วเนี่ยมันก็ยิ่งให้น้ำหนักของ impulse ไม่ได้ด้วยเพราะว่าอะไรครับถ้า2เป็นแฟลต4ไม่ควรเป็นแฟลตเพราะฉะนั้น ใครตาม impulse เนี่ย คะแนน impulse ของชุดเนี่ย ผมให้คะแนนน้อยนะจาก10คะแนนอาจจะให้แค่6เพราะว่า มันขัด logic ของกฎการสลับนะครับ ยกเว้นนะเป็น triangle เนี่ยผมจะให้น้ำหนักมากขึ้นก็ต้องรอดูชุดย่อชุดนี้นะครับ หรือว่าจริงๆแล้ว2ไม่ใช่แฟลตซึ่งถ้าเราดูแล้วมันก็ น่าจะเป็นแฟลตนะครับถ้าดูจากทรงแล้วนะครับ ทำให้เกิดส่งผลให้เกิดขึ้น3ขยายได้อะตอนเนี้ย ถ้าใครจะตาม4ที่ไม่จบก็สมเหตุสมผลนะเพราะว่า กฎการสลับครับก็คืออาจจะต้องเจอ triangle คือการย่ออีกสักชุดหนึ่งแล้วค่อยขึ้นขาที่5มุมมองเนี้ย น่าสนใจนะครับติดไว้ก่อนอีกไอเดียหนึ่งก็คือมุมมองของนอนก็คือ A A แล้วก็ย่อ B แล้วก็ C แล้วก็ X มุมมองเนี้ย ที่เอามาใช้วิเคราะห์ ได้ประมาณหนึ่งก็คือ สิ่งที่ให้น้ำหนักคะแนนเคสนี้น้อยก็คือในส่วนของคลื่น3ขา C เนี่ยมีกำลังมากมันเป็นคลื่นขยายเพราะฉะนั้นมุมมองของ Impulse จะค่อนข้าง มีผลค่อนข้างเยอะกับอีกเคสหนึ่งนะครับที่เราเคยพูดถึงไปก็คือ5จบไปแล้วตรงนี้ก็คือตรงนี้เป็นคลื่น1ตรงนี้คือคลื่น2ตรงนี้คือ3ตรงนี้คือ4ตรงนี้คือคลื่น5และตรงนี้ก็คือการปรับขาลงนะครับแต่ทีเนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็จะมีได้อีกเคสหนึ่งก็คืออาจจะเป็นกรณี worst case ของคลื่น5ใหญ่ก็คือตรงนี้อาจจะเป็นคลื่น1ใหญ่ของ5ตรงนี้อาจจะเป็น A แล้วเป็น B strong ของ5แล้วอันนี้อาจจะเป็นขา C แล้วเขาจบ2แล้วก็วิ่ง3 4 5เป็น5ใน5อีกทีหนึ่งในภาพใหญ่อันนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นดีกรีซ้อนดีกรีค่อนข้างเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อ ถามว่าผมให้น้ำหนักของเคสไหนถ้าดูนะหน้างานตอนเนี้ย ถ้าเป็นคลื่น4 4ก็มีไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะ มีถ้าเกิดว่าเทียบกับ2 2โอเคใช้เวลาเก็บของเพิ่มเรื่องของแฟลตมันก็เลยทำให้ส่งผลในเรื่องของการเกิดเทรน แล้วส่วนของพอมันเกิดเทรนมาขึ้นมาแรงแล้วมันมีการพักตัวเนี่ยมันมีโอกาสที่ส่งผลให้เกิดขึ้น5 failure ได้มุมมองเนี่ยผมว่าก็สมเหตุสมผลนะเพราะแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ในมุมมองเนี้ยมันก็คือ A rebound B แล้วก็เดี๋ยวมีขา C เดี๋ยวเราก็ไปว่ากันนะครับเพราะมัน support ในการจบ B และคือย่อเหมือนกัน กับอีกมุมมองหนึ่งก็คือมันเป็น triangle ใช่ไหมถ้าเป็น triangle ก็คือ A B C D E ก็คือ support ในการย่อของขา E ทั้ง2เคสเนี่ย support ในการย่อทั้งคู่เดี๋ยวเราไปค่อยไปรอกราฟเฉลยตอนนาทีหนึ่งว่าน้ำหนักของเคสไหนจะมีมากกว่ากันอ่ะตอนนี้เลือกก่อนผมเลือก ถ้าดูจากหน้างานตอนนี้ผมขอเลือกในมุมมองของ ถ้าดูความสมเหตุสมผลเนี่ยผมให้น้ำหนักของ B strong กรณีที่เป็นคลื่น1ใหญ่ของคลื่น5มากกว่านะ แต่ถ้าเป็นคลื่น1ใหญ่ของคลื่น5เนี่ยไซส์มันเทียบกับคลื่น3เทียบกับคลื่น1เนี่ยผมว่ามันพอๆกันแล้วมันจะดูใหญ่เกินไปถ้าเป็นคลื่น1ใหญ่เนี่ยมันน่าจะ ก็น่าจะไม่ใช่อ่ะเพราะว่าดูแล้วไซส์อย่างที่ผมบอกว่าคลื่น1กับคลื่น3เห็นไหม ตอนนี้ไซส์ของคลื่น5เนี่ยถ้ามองตัวนี้เป็นคลื่น5เนี่ยมันพอๆกับคลื่น1นะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นชุดเดียวกันถ้ามันเป็นชุดเดียวกันเนี่ยมันเป็นน่าจะเป็นเทรนของคลื่น5มันไม่น่าจะเป็นแค่1น้อยย่อ2น้อยเพื่อคลื่น3น้อยอันนี้ผมว่าโอเคน่าจะไม่ใช่ละ นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเป็น wave 5เนี่ยโอเคเป็น wave 5หรืออีกเคสหนึ่งก็คือเป็นชุด communication ก็คือ A B C X A B C D E ในรูปแบบของ combination แบบ expanding แบบเนี้ยก็ได้นะ เพราะฉะนั้น ตอนเนี้ยโอเคมัน support ในการย่อทั้ง3เคสไม่เป็นไร ตอนนี้ขอตามดีกรีที่1เป็น wave 5ดีกรีที่2นะครับ ผมก็ขออนุญาตตาม ในมุมมองของ คลื่น4ที่ยังไม่จบแล้วกัน ถ้าดูหน้างานตอนนี้นะเอา4ที่ยังไม่จบก่อน ดีกรีที่2นะขอตาม wave 4ที่ยังไม่จบ wave 4ที่ยังไม่จบนะครับ พอเรามอง4ที่ยังไม่จบเนี่ย ในชุดเนี้ย ก็อาจจะถ้าจบตัวเนี้ยอาจจะมีการย่อหรือพักตัวได้ นะครับ แต่ถ้ามันขึ้นทำ high ใหม่เนี่ย อย่างที่ผมบอกเคสที่มันจะเป็นไปได้อีกเคสหนึ่งก็คือเคส non ก็คือ A B C X แล้วนี่อาจจะอยู่ในขา A อยู่ แล้วก็อาจจะมีเดี๋ยวมีการย่อ B นะครับ อ่ะให้เป็น2ไอเดียแบบนี้แล้วกัน แต่ตอนนี้ขอตามเป็นเคสที่4ยังไม่จบ น่าจะมีน้ำหนักพอรับได้นะครับ มาดู time frame month บ้าง จากจุดที่เรา mark นะครับ จุดเริ่มต้นของชุดนี้ ถ้าเราดูจาก time frame month เนี่ย กับอีกเคสหนึ่งก็คือยกเว้นว่าชุดนี้เป็น triangle แล้วก็ เนี่ยขึ้น1ขึ้น2เป็น triangle แล้วตัวนี้คือขึ้น 3x ตรงนี้คือ4ของแฟลตแล้วเกิดขึ้น5เนี่ยอันนี้พอรับได้ แต่ไม่เป็นไรครับเอามุมมองเดิมไปก่อน มันก็ไม่ได้เหนียวจากกันมาก ตอนเนี้ย ขาเนี่ยถ้าขึ้นมาเป็น non ก็คือ A B C มีโอกาสที่จะจบนะครับ แต่ตอนเนี้ยเราจะไม่รู้ว่า non ชุดเนี้ย มันจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็น wave 4ที่ยังไม่จบ มันไม่ควรจะมี non ชุดที่2ก็คือเป็น X A B C แต่แล้วเราดูก่อนว่ามันจะมีสัญญาณแบบนั้นไหมก็คือไม่ควรจะ break high นี้แล้ว ถ้าจะลงก็คือเป็นโครงสร้างของการเร่งเพื่อลงต่อมากกว่าในภาพใหญ่อ่ะ ส่วนตัวมองภาพนี้ถ้าเกิดว่าจะเป็นเคสเนี้ยไม่ควร break high แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเรา drop ไปดูจากชุด high ครับ ล่าสุดที่ 2079 ที่กราฟ all time high นะครับ มาถึง low ล่าสุด นะครับ ถ้าเราดูจาก time frame month เนี่ย เห็นว่ามันลงมาเป็นชุดเดียวกันอยู่นะครับ ชุดเดียวกันอยู่ ในดีกรีที่3นะครับ เราจะตาม A B C D นะครับ เรามองว่าขา D มีโอกาสที่จะจบนะ อาจจะตามขา E นะครับ ที่ลงมาเป็นขา E ก็คืออาจจะเป็น A of E เด้ง B แล้วลง C เพราะฉะนั้นดีกรีที่3เราจะตาม ขา E นะครับ ขา E ของคลื่น 4 นะครับ ขา E อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูต่อ แต่ขา D สามารถถามว่ายังไม่จบได้ไหม ส่วนตัวว่าให้น้ำหนักน้อยนะ ถ้ายังไม่จบเนี่ย ถ้ามีการ break high เดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นเคสไหนได้บ้างเอาเบื้องต้นเอาประมาณนี้ไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้นในชุดเนี้ย โอเคเราเห็นแล้วว่าเราตามขา E ในดีกรีถัดมานะครับตอนนี้อาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของขา A นะเรา drop ดู time frame week ซึ่งถ้าเราดูจาก time frame month เนี่ยกราฟเริ่มมีการแยกตัวนะก็คือไม่มีการทำ low เริ่มออกข้างแล้วก็มีโอกาสที่จะอาจจะแบ่งโครงสร้างย่อยได้ พอเรา drop ดู time frame week เนี่ยในดีกรีที่4นะครับที่เราจะตามกันก็คือ เราจะตามขา A ก่อนนะครับ ขา A ก่อน ซึ่งขา A เนี่ยตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันมีกราฟเนี่ยก็คือมี1 segment 2 segment 3 segment อย่างที่ผมบอกขา A เนี่ยตอนนี้เขาจะตามเป็น A B C แล้วก็ตามขา D เพื่อลงขา E ก็ได้ อันนี้ดีกรีที่1ไอเดียที่1ก็คือใครจะตามขา D of A ก็ได้ดีกรีไอเดียที่2ก็คือชุดเนี้ยที่เราเคยคุยกันในคลิปที่แล้วก็คืออาจจะเป็นในรูปแบบของ non ก็คือ A B C ขา C ที่ยังไม่จบ แต่สิ่งที่สังเกตนิดนึงก็คือไซส์ของขา C เนี่ยตรงเนี้ยราคาเริ่มมีความใหญ่แล้วก็เริ่มมีอาการลังเลนะ ผมเลยน้ำหนักของเคสเมื่อเคสที่2เนี่ยน้อย ส่วนเคสที่3ก็คืออาจจะยังแยกเป็นโครงสร้างย่อยคืออาจจะเป็น A นะครับ แล้วอาจจะมีการแยกเป็น A วงเล็บ B วงเล็บ แล้วก็เดี๋ยวมีขา C วงเล็บ เพื่อจบ B แล้วก็ลงมาขา C เพื่อจบ A อีกทีหนึ่งอ่ะเคสนี้เป็นไปได้ ถ้าส่วนตัวเนี่ยขอตามเป็น2เคสนี้ก็คือ ถ้ายังไม่จบก็คือจะตาม การดีด rebound ของขา C of B เพื่อลงขา C of A อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น A เนี่ย มีการลงได้2แบบก็คือลงเป็นรูปแบบของเทรนชุดเดียวกันเลยก็คือ A B C D E แบบนี้ กับไปที่2ก็คือมีการแบ่งโครงสร้างย่อยคืออาจจะเป็น A rebound B แล้วค่อยลงขา C อ่ะภาพเป็นประมาณนี้ ใน2เคสย่อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมาตามต่อนะครับ ผมก็เลยมองว่าชุดเนี้ย ตอนนี้ target ในการลงของ non เนี่ย มันอยู่ในโซนสีชมพูตรงนี้นะครับ ที่เราวัดไว้ในคลิปก่อนหน้านะ ซึ่งตอนนี้ราคาเนี่ยก็ยังไม่ถึงนะครับ และเริ่มมีการลังเล เริ่มมีการลังเล ผมก็เลยน้ำหนัก ตอนนี้ขอตามเป็นถ้าไซส์ยังไม่ใหญ่เนี่ยโอเค ผมขอตามเป็นขา A B C D ขอตามขา D of A ก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีการดีด rebound แรงๆให้รู้เลยว่า A อาจจะเป็นการดีดของ B ย่อยนะครับ ต้องตกใจ ดีกรีที่ 5 นะครับ เราจะตาม A B C D ตามขา D ก่อนนะครับ อาจจะอยู่ในโครงสร้าง sideway นะครับ ขา D ขา D ดีกรีที่ 6 นี่คือขา D ใช่ไหมแต่จุดเริ่มต้นของขา D ที่ low ล่าสุดอยู่ที่ 1892 นะครับ เรา drop ไปดู time frame day เรา drop ไปดู time frame day เราจะเห็นโครงสร้างของราคาเนี่ย ของราคาเนี่ยเริ่มมีอาการ ลังเลนะชุดนี้แต่อันนี้บอกว่าไซส์มันยังได้อยู่นะเพราะฉะนั้น เราก็เลยตามในคราวที่เราตามกันถ้าตรงนี้เป็นขา A ย่อยใช่ไหมขา D ใช่ไหม ตรงเนี้ยนะครับ อาจจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งก็คือของขา D ก็คืออาจจะเป็น A น้อย B น้อยและตรงนี้อาจจะคือขา C ของ D ซึ่ง C of D ขา D เนี่ยไม่สามารถเกิด triangle ได้นะก็คืออาจจะเป็น 10 ในรูปแบบเนี้ยอาจจะเจอการ rebound ของขา C อยู่ B น่าจะจบแล้วเดี๋ยวเราไปตามต่อก็คือไอเดียที่ 6 ก็คือตามขา C of D นะครับขา C of D เพราะฉะนั้นตอนนี้โครงสร้างย่อยเรา เห็นแล้วราคาก็คือมี swing high นะครับชุดนี้ A น้อย B น้อย C น้อยเนี่ย มีโอกาสเพราะฉะนั้น เราตามดูชุดนี้ต่อจากชุดที่ rebound เนี่ยว่ามันมีโอกาส rebound ได้ถึงไหนนะครับ ชุดนี้ราคาเหมือนมีการทำ high แล้ว1934.84 19ยังนะรู้สึกว่ายังไม่ได้ break high นะตัวนี้มัน high อยู่ที่ 1934.97 1934.84ยังไม่ได้ break high นะยังไม่ได้ break high ก็ต้องไปดูถ้าเบรกได้มีโอกาสที่จะเข้าสู่โครงสร้างของขา C ชัดเจนแต่ถ้าเบรกไม่ได้เนี่ย อาจจะเป็นโครงสร้างของขา อาจจะเป็นขา B ในดีกรีที่ 6 ที่ยังไม่จบ B ของ D ก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้เข้าสู่ขา C อาจจะเป็นแค่ A น้อย B น้อย แล้วก็มี C น้อยเพื่อจบ B ชุดนี้แล้วค่อยขึ้นขา C ก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะอยู่ในโครงสร้าง sideway ตรงนี้ไปก่อนนะครับแต่ size degree ถ้าเกิดว่าจะเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันไม่ควรใหญ่ มากกว่านี้เพื่อจะลงต่อขา E นะครับ ประมาณนี้ทีนี้ เรามาไล่ดูต่อใน time frame 4 ชั่วโมงครับ พอเรา drop มาดู 4 ชั่วโมงเราเห็นโครงสร้างของราคานะครับ ตรงนี้คือขา A นะครับตรงนี้คือขา B ตรงนี้คือขา C ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใจดีหน่อยนะครับก็คืออาจจะเป็นแค่ขึ้น1น้อยนะครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานในปรับขึ้น2นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้น3 4 5ไปแบบนี้ของขา C ก็ได้นะครับ เนี่ย 3x 4แล้วก็5ของขา C ก็จบของขา D แล้วก็ค่อยทิ้งตัวลงของขา E อันนี้ก็เป็นไปได้อยู่นะครับตราบใดที่ราคายังไม่ได้หลุดโลนี้นะครับ1902เนี่ยผมว่าลุ้นมุมมองนี้ได้อยู่เพราะฉะนั้นในดีกรีที่7นะครับถ้าย่อมานะครับอาจจะตามในมุมมองของขึ้น2ย่อยก็ได้หาจังหวะย่อในการเข้าเพื่อเล่นโครงสร้างของขึ้น3ของขา C หรือขา D ที่เป็นขา D ก็ได้อาจจะย่อตามดีกรีที่2ประมาณนี้เพราะฉะนั้นสรุป โครงสร้างในแผนไอเดียคร่าวๆในช่วงของวันจันทร์ผมมองว่าถ้าราคาทองคำย่อมาเนี่ย โซนแนวรับที่น่าสนใจครับ1918 1922มีโอกาสที่อาจจะดี rebound แล้วก็ลุ้น break high ไปหาโซนด้านบนได้ก็จะมี target ประมาณ 1950 1955 อีกนะครับก็วัดเป้าจากชุดนี้ได้เลย อาจจะเป็นในรูปแบบของแฟลตหรือเปล่า เนี่ย target ถัดมาก็จะประมาณ 1954ถ้า break high นี้ได้ครับก็ ไอเดียในการเทรดก็คืออาจจะรอย่อลงมาที่ประมาณแนวที่ผมบอก19 1922นั่นแหละเมื่อกี้นี้1918 1922 เป็นโซนที่น่าสนใจนะถ้าจะขึ้นต่อไม่ควรมาถึง 1914 1909 นะแต่อนุโลมได้ถึง 1914 นะแต่ถ้าเกิดว่ามาถึง 1909 เนี่ยโอกาสขึ้นต่อก็จะยากแล้วและไซส์ก็ไม่ควรจะลีลาออกข้างนานๆนะถ้าจะเป็นขา C ยกเว้นว่าอาจจะเป็นแค่โครงสร้างของ B ที่ยังไม่จบเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันตอนนั้นอีกทีหนึงนะครับเพราะฉะนั้นไอเดียมันมองประมาณนี้ ย่อมานะหาจังหวะในการเข้าเพื่อลุ้นเป้าโซนด้านบนนะครับลุ้นเป้าโซนด้านบน แต่ต้องย้ำนิดนึงว่าตอนนี้เราสวนเทรนอยู่นะถ้าเกิดว่าเทรนในภาพใหญ่ก็คือมันคือขา D แล้วมันจบเป็น C fail เนี่ยมันสามารถลงขา E ได้เลยนะครับอันนี้คือข้อควรระวังนะครับ C อาจจะจบแบบนี้เลยก็ได้อันนี้เราไม่รู้นะครับอันนี้คือข้อควรระวัง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าย่อมาลึกๆเนี่ยฝั่ง buy ก็ยังลุ้นได้อยู่แต่โซนฝั่ง sell เนี่ย เดี๋ยวเราไปลุ้นดูกันอีกทีหนึ่ง น่าจะพอเป็นไอเดียในการเทรดให้กับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้อยู่สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ